เสาหงส์ตั้งอยู่บริเวณปากทางเข้าด้านหน้าวัดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัดของชาวรามัญเป็นหงส์สำริดตั้งอยู่บนเสาสูง ประวัติวัดคงคาราม เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยบรรพบุรุษชาวมอญกลุ่มรามัญเจ็ดหัวเมืองพากันอพยพย้ายถิ่นโดยล่องตามแม่น้ำมาตั้งถิ่นฐานบริเวณริมแม่น้ำแม่กลองในเขตอำเภอบ้านโป่งและอำเภอโพธารามซึ่งต่อมาได้ขยายขนาดเป็นชุมชนขนาดใหญ่และได้มีการสร้างวัดขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของสงฆ์แบบรามัญนิกายและเป็นศูนย์รวมของชาวมอญในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง โดยเจ้าอาวาสของวัดคงคารามมีตำแหน่งเป็นพระครูรามัญญาธิบดี ที่มาของวัดคงคารามเดิมชื่อว่าวัดกลางต่อมาเปลี่ยนมาเป็นวัดคงคารามส่วนภาษามอญจะเรียกว่าเคียโต้ในสมัยรัชกาลที่ 4 วัดคงคารามจะเจริญขึ้นถึงขั้นสูงสุดกล่าวกันว่าพระครูรามัญญาธิบดีองค์หนึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมากแต่หลักฐานเอกสารที่เขียนขึ้นในปีพุทธศักราช 2394 ยังคงเรียกวัดนี้ว่าวัดกลาง เจ้าจอมมารดากลิ่นในรัชกาลที่ 4 ได้รับเป็นผู้อุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือในกิจการต่างๆของวัด ได้ทูลเกล้าถวายวัดกลางให้เป็นพระอารามหลวงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดคงคาราม เจดีย์ลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนรายรอบอุโบสถจำนวน7องค์ ลักษณะเป็นเจดีย์แบบมอญตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม ฐานเจดีย์ถัดขึ้นไปเป็นฐานแปดเหลี่ยม บางองค์มีการตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นเป็นลายกระจังหรือลายดอกไม้องค์ระฆังของเจดีย์จะมีลักษณะกลมยาว คล้ายจอมแห มีการตกแต่งลวดลายที่องค์ระฆังส่วนยอดมีลักษณะคล้ายดอกบัวตูมมีฉัตรโลหะปักอยู่บนยอดสุด เจดีย์รายรอบอุโบสถนี้ตามประวัติกล่าวว่าหลังจากพระยามอญ7องค์สร้างอุโบสถแล้วเสร็จได้ร่วมกันสร้างเจดีย์ขึ้นไว้รอบรอบอุโบสถจำนวน7องค์ซึ่งมีความหมายว่า เมืองหน้าด่านทั้ง7ได้แก่เมืองสิงห์หมายถึงสมิงขบุรีเมืองลุ่มสุ่ม เมืองท่าตะกัว เมืองท่าขนุนเมืองท่ากระดานเมืองไซโยกและเมืองทองผาภูมิ อุโบสถอาคารก่ออิฐถือปูนทรงไทยประเพณีแบบอย่างช่างหลวงส่วนประดับเครื่องบนผสมผสานลักษณะท้องถิ่นหน้าไปทางทิศตะวันออกหลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องลดชั้น2ชั้นซ้อนกันชั้นละ3ตับ มีชายคาปีกนกโดยรอบทั้ง4ด้านรองรับด้วยเสาปูนทรงกลมช่อฟ้าใบระกาปูนปั้นประดับกระจกหน้าบันปูนปั้นลวดลายพันพฤกษา ผนังก่ออิฐถือปูนด้านหน้ามีประตูทางเข้า2ประตูบานประตูไม้แกะสลักส่วนบนเป็นรูปดอกไม้ส่วนล่างเป็นภาพเล่าเรื่องทั้งสองบานเหนือกรอบประตูเขียนเป็นรูปซุ้มทรงมณฑป ส่วนบนของซุ้มด้านหนึ่งเป็นภาพเมขลาล่อแก้ว อีกด้านหนึ่งเป็นภาพรามสูรขว้างขวาน ตรงกลางระหว่างซุ้มประตูทั้งสองด้านเป็นภาพพุทธประวัติปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ ผนังสกัดด้านหลังทึบ ผนังด้านข้างมีช่องหน้าต่างด้านละ4บาน กรอบหน้าต่างเขียนลวดลายเป็นรูปซุ้มยอดปราสาท มีภาพเทพพนมถือดอกไม้อยู่ข้างซุ้ม ผนังด้านซ้ายของอุโบสถมีประตูทางเข้า1ประตู ฐานอุโบสถเป็นฐานเขียงสูงมีระเบียงโดยรอบมีบันไดก่ออิฐถือปูนเป็นทางขึ้นที่เชิงบันไดมีรูปสิงห์ปูนปั้นประดับ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายพอกทับด้วยปูนปั้นประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยด้านข้างซ้ายขวามีพระอัครสาวกยืนพนมมือและพระพุทธรูปประทับนั่งแสดงปางต่างๆอีกหลายองค์ ข้อมูลเรียบเรียงโดยนางจิระนันท์คอนเซปซิออนนักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่1ราชบุรี